ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า
ลองยิงอะไรตรง
let's
เห็นเห็นดาบ
ประตูดิอ่ายิงเลยยิงเลยยิงตรงประตูเลยเฮ้ยยิงใช้อะไรก็ได้อย่าระวังระวังระวังเออระวังเปิดฮาคิดิเปิดฮาคิเปิดได้ไหมมีฮาคิไหมฮาคิเกาะไม่ฮาคิเกาะมันจะอยู่ขวามือข้างบนปะที่มันกดกดกดอะลองดูไม่
go
น่ากลัวจังอะ
ไม่น่าได้
กดคืนยังไง กดคืนยังไง
กดตรงผลเอ้าคุณตายเลยเหรอผมฆ่าคุณกันเหรอเฮ้ยทำไมผมเป็นคนอย่างนี้อ่ะโอ้
ตาย
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
โอ้ยหวานใจอยู่ที่ไหนอะโลกหนึ่งหรอที่รัก
เฮ้ยไม่เห็นตัวตัวเองเลย
อะไรนะ
ยังไม่เห็นตัวเองเลยเนี่ย
โอ้ยโอเคคุณได้อยู่โลกหนึ่งนะผมไปหาแป๊บหนึ่งคุณอยู่ไกลแค่ไหนผมก็จะไปหาคุณไงที่รักจุ๊บหน่อยอุ้ยขอโทษครับพี่แล้วผมไม่ได้ โอ้ยมาแล้วครับมาอยู่แล้วเธออยู่ไหนหรอที่รัก
บนหลังคาสีเขียว
หลังคาสีเขียวโอ้สุดยอดแล้วกูจะไปหาที่ไหนวะเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> แม่จ๋า ที่รักอยู่ไหนเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยเธอ
ลงมาแล้ว ก็นี่ไง
ไหนอะ
อยู่กลางแมปเลย
กลางแมปไหนวะกลางแมปทหารเรือเหรอ
ใช่
อีกแล้วเหรออยู่ทหารเรืออีกแล้วเหรอ
ไม่รู้ก็เข้ามาทุกครั้งมันก็อยู่ทหารเรือทุกครั้งเลย
อุ้ยไม่ใช่อยู่ในใจแล้วเหรอ
อ้าว
เฮ้ยขอโทษครับโอ้ยวันนี้ผมจะพาคุณไปทัวร์สิประเด็นอะไปทัวร์เล่นๆอะไรเงี้ยโหชวนไปไหนก็ไปนี่หลอกง่ายนะเนี่ยบอกเลยไม่ถึงหลอกอย่างอื่นนะเอ้ยทัวร์เล่นครับเอ้ย
ไปไปไป ไปดีไปดี เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็เฮ้ยดูรอยยิ้มผมสิก็น่าจะรู้ๆนะครับวันนี้เรามาคิดแผนชั่วร้ายอะไรกันนะฮะไม่ใช่ หลังจากที่ผมทำคลิปแกล้งแฟนมาเยอะแยะมากมายนะวันนี้เราทำดีเพื่อเธอนะที่รัก
จริงอะ
วันนี้ก็อยู่กับน้องทิพย์เหมือนเดิมนะครับผมคุณผู้ชมเอาละอ่าโอเคคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ครบกี่ไลค์ดีที่รักขอไปกี่ไลค์ดีครับ
หนึ่งพันไลค์
หนึ่งพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไป let's go วันนี้ผมทำการพาเขาทัวร์ map แล้วกันนะ เอาละเธอมานี่ก่อนคือมันมีตัวใหม่เข้ามาด้วยมันจะการสุ่มนะผมจะลองดูว่าคุณอยู่กับผมคุณเนี่ยจะพาผมดวงดีหรือเปล่านะฮะเออช่วงนี้ก็ลอยกระทงผ่านมาแล้วนี่ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ค่อยอินกับเทศกาลเลยเอ้ยที่รักไงคือแบบอาจจะมีหลายคนไงที่รักเอาเพื่อนเล่นเขาคนเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปอ่าเกาะกลางนะผมจะพาคุณไปแบบพวกแบบยังไงดีอ่ะมันจะเป็นด้านของการสุ่มอ่ะมันเป็น
เอ๋เธอเลยกับใครอ่ะ <laughs>
candy อ่ะต้องสุ่มด้วย candy อ่ะคุณอาจจะไม่มีนะคุณทิพย์คือทิพย์เขาไม่เล่นเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีคอมนั่นแหละก็เลยแบบไม่ได้เล่นหรอก Roblox อ่ะคุณผู้ชมอ่ะขึ้นมาเลยไปลุยเลยครับคือเดินตามผมมาครับคุณคุณน้องทิพย์เซียนเน็ตเริ่มเดินเซียนเน็ตเมื่อก่อนเดินไม่ได้แล้วนะเมื่อก่อนเดินย่องเงียบโวยวายนะมานี่เลยเลย
คนมันเก่งคนมันเก่ง
แย่ลือคนมันเก่งแป๊บนึงนะมันเป็นที่ไหนเปลี่ยนผลนะเหรอใช่ปะอ๋อที่เปลี่ยนผลนะครับโอเคมาตรงนี้เลยตรงกลางนี่มันคือหนุ่มตัวนี้เออดูดิหน้าตามันแบบเหมือนจอมโจรคิด
ชั่วร้ายนะ
ใช่มันอาจวันๆอาจจะฆ่าเธอก็ได้นะคุณเล่นเกมอยู่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าห้าร้อย candy นะผมจะได้อะไรได้ผลปีศาจดีๆให้น้องทิพย์หรือเปล่าเฮ้ยวันนี้เราทำดีกันไหมไปแจกผลกันไหม
ได้ชอบ
เออเฮ้ยผมได้ผลจริงๆด้วยคุณทิพย์ถือไว้นะคุณทิพย์อยากกินนะอยากกดกินนะโอเคผมได้คุณแล้วเฮ้ยถือว่าคุ้มนะสุ่มห้าสิบแล้วได้เนี่ยโอ้ดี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 
ไหน ครับ เขาเรียกผลอะไรเธอ
มันเรียกว่าผลเพชรเว้ยผลแบบ diamond อะไรเงี้ยครับ
เหลี่ยมเหมือนอ้นเลย
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าแฟนผมมันเลือดร้อนมากๆเลยคุณผู้ชมมานี่ครับเดินมาเลยเดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลอีกคุณไม่ต้องจับทิ้งไว้เดี๋ยวคุณดูนะข้างไงคุณสลับเป็นอย่างอื่นเป็นพวกดาบไงกดเป็นดาบอะไรเงี้ยมาคุณขึ้นเรือผมมาเลยโอ้ผมจะพาคุณไปทัวร์พวกแบบท้องฟ้าอะไรอย่างงี้นะเกาะท้องฟ้าอะไรเงี้ยคุณจะไปหรือเปล่าเฮ้ยคุณจะเกาะโอเคกลัวคุณตกนะตกหลุมรักผมอะมานี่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 ครับมานี่เลยครับนี่อ่ะขึ้นมา
ไม่ใช่ จ้า เอ้าเอ้า
อ๋อกระโดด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 เอออย่าเพิ่งตกใจ มาลิงนี่ลิงนี่คุณมันจะช่วยชีวิตคุณนะลองเข้าไปดูลิงตัวนี้
ไม่
ฮ่า คุณหลอกไม่ได้แล้วคุณผมหลอกไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมครับโอเคขึ้นมาเลยที่รักขึ้นมาเลยครับโอ้วันนี้อาจจะเป็นท้องอ่าคือแบบอาจจะดวงดีอู้เธอเธอเธอลองขอขอผลดิเอ้ยโอ้โหมันโยนให้เดี๋ยวเขียนว่าขอผลได้ไหมคะเขียนดิเธอเขียนดิแบบเออลองใจอะลองใจแม่งดูดิอาจจะแบบเราได้ของเกลืออะไรเงี้ยของดีอาจจะให้นะ
<laughs> รู้ทา ง แล้วก็ส่งตรงไหนอ่ะอ๋อ
ขอผลได้ไหมครับเอ้ยไม่เดี๋ยวมันจะให้บอกว่าขอโยรุได้ไหม เธอลองขอดิ อู้
เอฟ ซีค่ะ
ปึ๊บแล้วผลกิโลโอ้โห เอฟ ซี ครับ คุณเจอจะพิมพ์ทำไม เอฟ ซี ครับบอกขอโยรุ Y O R U เขียนดูอ่ะ
เขาพิมพ์ไทยไปแล้วอ่ะ
แจกผลไปไม่ขอโยรุไงผมเพิ่งส่งไปเองครับเย็ดเฮ้ยเฮ้ย
แล้วส่งตรงไหนอ่ะเธอ หึ
ใช่หรอเราเขียนใช่หรอเธอเธอเขียนไปใช่หรอคะเฮ้ย แล้วว่าขอโยรุได้ไหมเออเขียนไปเร็วๆเอ้ยเอ็กเอสใส่ผ้าคลุมด้วยเหมือนหล่อครับ โทษนะครับโอ้โห
เธอส่ง
เฮ้ยไอ้ยี่นี่ไม่โคตรแบบเฮ้ยกูไม่ใช่ละอุ้ยไอ้นี่แม่งตอบด้วยคุณผู้ชมเอ้ยเอ้ยขอโทษนะครับด้วยนะเฮ้ยแต่เขามีเมย่านะเธอเนาะคนเนี้ย
ใช่
โยรุคืออะไรฮะ
โยรุคืออะไรหรอถามจริง
โอ้วัด ลืมไปเธอก็มีโยรุแล้วนี่หว่า
อันนี้เราไม่รู
อันนี้ไม่เราไม่รู้อ๋อเฮ้ยน่าเป็นน่าคนน่ารักน่ารักเด็กๆนะใช่ไหมเธอ
้ ใช่
เราว่าน่าเป็นแบบพวกแบบ
เขายังใสๆอยู่เลย
เออเหมือนเด็กแบบใสๆเลยอ่ะเขาคือใครอ่ะโอ้โหคำนี้กูเจ็บกว่าปะเธอเดินตามเรามาโอ้โหคำนี้กูเจ็บมากเลย
<laughs>
เขาคือใครอ่ะมานี่มานี่ที่รักโอเคเธอมีตังค์เท่าไหร่อ่ะลองดูหน่อยซ้ายมืออ่ะนี่เท่าไหร่
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่
โอ้หนึ่งแสนเนาะโอเคโอเคคุณมา save ตัวนี้ก่อนกดตัวนี้เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดูเผื่อเจอพวกโรคจิตก่อนเราจะไปขอมันไม่แบบขอผลถาวรได้ไหมคะกดไปเลยแล้วก็กด
ตรงไหนอะ
confirm ไปเลย
โอเคโอเค
เรียบร้อยใช่ไหมโอเคเปลี่ยนเซิร์ฟเลยนะครับโอเคเราไปลุยเซิร์ฟสองกันเลยดีกว่านะครับผมจริงๆอยากไม่อยากจะพูดเลยนะ
<laughs>
นาราทิพย์อยู่นี่แล้วหรอเร็วจังเลยอ่ะเฮ้ยไปถามไอ้คิงรู้จักไหมอะไรอ่ะ เฮ้ยเธออย่าไปพูดดิไม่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 เห็นปะเขาไม่รู้จักเราเราขอดิขอขอผลได้ไหมคะขอขอผลได้ไหมคะพิมพ์ไปเลยนั่นแหละพาแฟนแกล้งคนนะครับเอาเลยขอผลได้ไหมคะเออลองพูดดิขอผล
เยี่ยม
แฟนผมไม่สุดจริงผมบอกเลย
ดีงับ
ที่รักที่รักลองนี่ดิลอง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 กดสุ่มผลนี้ได้หรือเปล่าอืมลองดูสิลองกดดูพี่ที่ทำ YouTube หรออ๋อรู้จักไอ้ชื่อนี่เกมแล้วกูเดินกลับไปก่อนนะบอกว่าไม่ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่สุ่มได้ไหมที่รักหรือไม่ได้
ไม่ไม่ได้ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
ไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร เอ๊ะไม่เป็นไรเออลองถามเขาดิว่าขอผลได้ไหมโอ้นี่ไงนี่คนนี้ไงเฮ้ยเขาใจดีนะเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าน่าจะเป็นถ้าใครให้แฟนผมนะผมจะเอาผลให้ละกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าละกันวันนี้เราพาแฟนแกล้งคนอื่นนะครับผมอืมประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอ้เป็นคลิปแรกด้วยนะคุณผู้ชมครับผมก็อาจจะงงงงงวยหน่อยนะเพิ่งสุ่มไปเออ
สุ่มไป
เรียกว่าสังคมมันดีนะเธอเนาะมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแบบโอ้เชดแบบโอ้
อืม นี่ไงนี่ไงเขาถือให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
ดาว ไม่รู้ดิน่าจะใช่นะลองดูสิ
I'm your palm
น่าจะใช่มั้ง
อ้าวอุ้ยเขาให้เขาเขาให้เราอ่ะ
ไหน
ไปถือไปอ่ะไม่อ๋อไม่ใช่เขาเก็บ
ไม่ใช่ยังไม่ให้เขายังไม่ให้อยู่ในมืออยู่เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เหมือนเขาจะไม่ให้ให้เลยนะอ้าวเดี๋ยวนะ
เขาเก็บ <laughs> อ้าว ป้าเขาว่า
ฆ่าเลยเหรอตายเลยเหรออ๋อตกใจ
ไม่ตายเขาตกอ่ะ
นึกว่าตาย
เขาตกทะเลอ่ะ
โอ้ ถ้าตายนี่โคตรงงเลยนะที่รักคุณผู้ชมคือแบบ
เอาแฟนไปไหนเนี่ย
อ่าแป๊บหนึ่งนะมันไม่รู้ว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยเขาสุ่มกันไปแล้วไงเรามาช้าเกินเออประมาณนะอืมเราต้องแบบเราลองท้า พี วี พี ไหมอ่าแป๊บหนึ่งนะลองท้าเขาดูถ้าพวกคุณชนะได้ ผมจะให้โยรุโยรุจริงผมไม่ให้หรอกนะผมไม่มีตังค์ละ
เอ๊ะพูดเหมือนคิงเลยอ่ะ
ที่รักออกไปที่รักออกไปที่รักที่รักออกที่รักออกที่รักออกไปเออโอ้โหตายหมดโอ้ skill เดียวร่วงคุณผู้ชมโอ้โหคนนี้ก็ไม่น่าแล้วแหละโอ้โห
เฮ้ยเก่งจังอะ
skill เดียวร่วงเก่งเก่งเก่งเพราะเวลเยอะไงโอ้โหตายหมดขอโทษนะน้องโอ้โห ไอ้เย้ยตายหมดเลยนะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้คือแฟนผมมาเขาอยู่โลกหนึ่งเว้ยคือผมแม่งแกล้งจริงอ่ะอันเนี้ยบอกเลยสุดยอดมากลากลงมาข้างล่างหน่อยเดี๋ยวเขาจะลองเสกอันนี้นะเขาเรียกว่าอ่านี่เลยนี่เลยนี่เลยเสกบอสโอเคเสกบอสดูอ่าเสกบอสให้เด็กๆมาสู้ด้วยกันมามามาเลยแชงคูดเห็นไหมที่รักเห็นไหม
หรอ
ข้างในนี่เห็นเห็นเห็นไหมมีอะไรไหมข้างในนี่เข้ามาได้หรือเปล่าโอ้แฟนผมยังไม่ได้เปิดนะแป๊บหนึ่งคุณลองใช้
ไม่ ไม่ได้
skill ดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะล่อมันออกมานะไม่รู้ว่าล่อได้หรือเปล่าน่าจะล่อไม่ได้คุณเห็นอะไรเปล่าคุณลองยิงอะไรตรงประตูดิอ่ายิงเลยยิงเลยยิงตรงประตูเลยเฮ้ยยิงใช้อะไรก็ได้อย่าระวังระวังระวังเออระวังเปิดฮาคิดิเปิดฮาคิเปิดได้ไหมมีฮาคิไหมฮาคิเกาะไม่ฮาคิเกาะมันจะอยู่ขวามือข้างบนปะที่มันกดกดกดอะลองดูไม่
เห็นเห็นดาบ น่ากลัวจังอะ
ไม่น่าได้
กดคืนยังไงกดคืนยังไง
กดเติมผลเอาคุณตายเลยเหรอผมฆ่าคุณกันเหรอเฮ้ยทำไมผมเป็นคนอย่างนี้อ่ะโห เฮ้ยเหมือนพวกเนี้ยเพิ่งเล่นใหม่เลยเขาแบบไปไหนไม่ได้เลยโหเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราเพียงเท่านี้ไหมที่รักแล้วก็มาเล่นเฉยๆเนาะก็เพราะว่าเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะคิดถึงพวกเราสองคนนะครับเดี๋ยววันคลิปหน้าเอางี้ดีกว่าให้คลิปนี้คนดูเยอะนะครับเป็นการพาแฟนมาแกล้งคนเว้ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มรหัสแฟนผมเนี่ยแล้วก็ไปโลกใหม่เลยนะครับผมคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์ให้เราด้วยเนาะทีรักโอเคไหมเดี๋ยวสนุกแน่นอนอันนี้เป็นคลิปแรกเฉยๆนะครับผม
ใช่ ได้ค่ะ
test test นะครับผมเผื่อคนดูชอบไงเออเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยก็ใครชอบปะเดี๋ยวเราก็ไปดู อี พี สองดีกว่าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบายผม see you ครับจุ๊บๆนะ